เฮ้ยพี่โดนอะไรอ่ะ
มันยิงไงลวกดิ
อ๋อได้ quest ด้วยนะปราบนางเงือกตายไปดิเออสวย
อ๋อนี่ไงพี่ข้างล่างข้างล่างสุดก็มีที่เติมอากาศ
มีเหรอ
มีพี่มันจะเป็นฟองฟองขึ้น
อ๋อโอเค
กระทานี่หว่า
โหบรรยากาศโคตรได้อ่ะ feel ดีเกินเกมเขาทำดีนะ
แต่แค่มาทำดีเขาเขาไม่ไม่นี่ด้วยพี่ไม่อะไรนะเขาเรียกไม่อะไรนะเขาเรียกเกมมันไม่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 เขาเรียกไม่ลำเอียงเหรอ
อ่าหมายถึง
นี่ไงพี่ตรงนี้มันกลับไปที่เรือได้ด้วย
เฮ้ย ตรงไหนน้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยเอาไม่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 คืออะไรวะ
อุ้ยเพชรเพียบเลยเหรอ
อ๋อมันเอามันเอาสมบัติเก็บไว้ตรงนี้พี่แล้วคราวนี้มันก็จะว้าไปที่ลำเรือมั้ง
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ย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 ไอ้หุ่นเนี่ย
หุ่นเนี่ยเหรอ
นะพี่เก็บได้ยี่สิบชิ้นผมแล้วผมเติมอากาศก่อนเติมตรงนี้นี่
แค่เราวิ่งว่ายมาแตะก็คือมันเติมอากาศเลยเหรอ
ใช่พี่มันจะฟืดเห็นไหมจะมีเขียว
อ๋อ
ๆอ๋อเข้าใจแล้วก็คือเหมือนมันเหมือนมันไอเนี่ยมันเหมือนมันจะกลับไปที่ลำเรือพี่เก็บ
อ๋ออ๋อ
เราน่าจะไม่ได้ว่ายขึ้นว่ายลงขี้เกียจว่าย
อ๋ออ๋อถือของมาแล้วก็มากด F ที่นี่ใช่ไหม
มันจะไปกดอา
อ๋อ
เพื่อนมันเป็นนั่นเนี่ยพี่
เป็นเป็นเออเจ๋งว่ะเราต้องมาคนเป็นเว้ย
ตอนแรกผมก็ไม่รู้เพื่อนบอกไม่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 
อืม
เฮ้ทุกอย่างเรียบร้อยดีฟ้าข้างบนก่อนเฮ้ยมีตัวมันจะมาสมอแดเพื่อนเรา
เฮ้ย
ร่วง ระเบิด ตรงนี้ก็มีที่เติมอากาศเนี่ย
เอา ตรงไหนตรงไหน นี่เหรอ
ที่นี่ข้างในเนี่ยในข้างในเนี่ยใช่
เฮ้ยนางเงือก
ตรงนี้มีกล่องพี่
โอเคโอเคพี่ลองไป เฮ้ยเสียงใครขาดอากาศอะ
ไม่เราพี่ เราขาดอากาศ เสียงอะไรแป๊บแป๊บแป๊บวะ กี้มีสีอะไรเขียวๆ แป๊ดเข้าตาอะไรเนี่ยอ๋อกระทา เอ้ยอืมเพื่อนมัน
เฮ้ย อ้าวแล้วเพื่อนจุดทำเพื่อนเพื่อนจุดทำไมอะ
เพื่อนมันจุดระเบิด พี่ช่วยผมได้ไหมพี่ชุบทันปะ
ได้ได้ ชุบอยู่ชุบอยู่ จงตื่นเจ้า นี่เฮ้ย เพื่อนเราแม่งชักเรือแล้วว่ะพี่ว่า ไอ้ตรงอากาศนี่เราแค่มาปุ๊บเราแล้วเราไม่ต้องกดอะไรเลยใช่ไหม
ใช่พี่มันก็จะฟืดเอง
ตรงไหนมีกล่องสมบัติ
ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะ ตรงนี้หมดแล้ว
เออเกมเขาทำดีจริงๆอ่ะแบบ เล่นเกมอะไรมาตั้งนานไม่เคยอะไรอย่างงี้ไม่เคยเจออะไรอย่างงี้เลยเนี่ย คือแบบตื่นตาตื่นใจมากบอกตรง
เขาเรียกว่ามีอะไรใหม่ๆมาให้เราแบบ ให้เราไม่เบื่อเลย
จริงอันนี้คือแบบ โหแบบใช้ได้อ่ะดีอ่ะดีอ่ะ
อะไรมันเขียวๆออกกระทา ไปเติมอากาศก่อน
เฮ้ยทำไมอันนี้เข้าไปไม่ได้อ่ะ อ๋อในนี้เป็นห้องต้องเอาต้องไข ต้องมีกุญแจหรืออะไรไม่รู้ มันจะมีห้องที่เป็นเหมือนห้องสมบัติด้วยน้อง อยู่บนบน
มันห้องสมบัติอะไรเนี่ย
เออ
มีคนไปเก็บสมบัติแล้วพี่เพื่อนไปเก็บสมบัติข้างบนแล้ว
อืมหมดแล้วมั้ง
มันไปขายที่ไหนอะพี่ทำไมเราได้ตังค์วะผมมีแสนนึงอะเฮ้ย
อืม เออมันขายไงอะ โอ้เฮ้ยเราเอาตีศูนย์เอามาไว้ที่นางเงือกได้ด้วยนี่
ได้พี่
เออ แล้วยี่สิบอันน่ะเพื่อเป็นการปลดล็อก เอาโอ๊ตกลับไปที่เรือเหรอ
ยังพี่เพื่อนเรากลับไปที่เรือแล้ว
โอเคโอเค
ผมกำลังหาฟาร์มฟาร์มอยู่ โอ้ข้างบนก็มีทีศูนย์พี่
เออต้องเอามา
บนเนี่ย
ต้องเอามาใส่ที่นี่ยี่สิบอันน่ะ
มันกด F กลับไปลำเรือได้เลยไหมเหรอ
ไม่ได้นะ ต้องไปกดใกล้ๆตรงนั้นหรือเปล่า
อ๋อนี่ไงมันเป็น quest นี่ไงมันบอกว่าให้ผมมาไปพบชาวนางเงือกที่อยู่ใกล้ๆเพื่อนำสมบัติที่คุณเก็บในรูปปั้นชาวนางเงือกอะไรไม่รู้เนี่ย
อ๋อได้เควส
มันเป็น quest ปะ
อ๋อ น่าจะ quest น่าจะ quest เฮ้ยควันอะไรอ่ะ
หมายความว่าอะไรพี่ ผมไปหายใจก่อนตรงนี้หายใจได้
พวกเรือคว่ำอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นห้องหายใจ เออ
โอ้ย
<laughs> กินไปกินกล้วยเลยวะ เติมพลังอ่ะ
มีเนื้อปลาหมึกเลย
มีเนื้อหมูเนื้อหมูด้วยย่างเสร็จแล้วเลยนะโอ้ใครมาย่างหมูไอ้นี่ คู่หูสุดอันตราย <laughs> นี่ เราเราต้องไปให้ครบทั้งแมปเว้ย เราจะได้รู้ว่าอะไรมันคืออะไร แต่แค่นี้ก็ตื่นตาตื่นใจน่าดูแล้วเนี่ย
พี่มันออกมาได้เลยนะ
ยังไงนะ
เดี๋ยวผมต้องกด F ใน F เงือกก่อนจะบินออกไปออกเลยก็เถอะเพื่อนบอกเลย เนี่ย ปึ๊บ มับ นี่ไงพี่วาร์ปไปเลย
อ๋อเออปะ น่าจะหมดแล้ว เฮ้ย Amazing บาสนี่สมบัติของเราเหรอเนี่ย เฮ้ย ลังไม้ ลังเก็บของ โอ้โหโอ๊ต เรือเราแม่งอู้ฟู่ว่ะ
ใช่ไหม
ไปขายของกันเถอะ
หรือว่าเราจะไปหวดพายุแดงต่อเออ
เอางั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวจะขายของก่อน
ขายก่อนดีกว่าพายุแดงเดี๋ยวเผื่อเจอคนนะ เรือแตะเรือแตกก็เดี๋ยวจะเสียใจเอานะบอกก่อน
ได้พี่ได้ จะได้ของ
เออเดี๋ยวพี่โหลดลูกปืนกัน